เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะนี่เป็นการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานของคุณหน่อยคนที่เลื่อน feed มาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรคุณรู้สึกอย่างไรบ้างตอนนี้สองจิตสองใจเนาะสับสนไปหมดแล้วไม่ว่าไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้มันเป็นยังไงนะไม่รู้ว่าเขาจริงใจไหมไม่รู้ว่าเขาจริงจังหรือเปล่าหรือว่าเขามาแค่เล่นๆคุณอาจจะสับสนในตัวเองมากๆช่วงเวลานี้มันเหมือนมีเสียงในหัวเสียงหนึ่งก็บอกว่าใช่มันจริงจังจริงใจอีกเสียงหนึ่งก็บอกว่า ไม่จริงหรอกเขาอาจจะมาหลอกเราก็ได้นะมันมีความสับสนปนเปอยู่ในความรู้สึกของคุณทีนี้ขอดูพลังงานของเขาหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะมีความจริงจังมีความจริงใจให้กับคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ต้องบอกเลยนะดูจากพลังงานเนี่ยเขาค่อนข้างมีความจริงจังแล้วก็ค่อนข้างมีความจริงใจกับคุณมากๆด้วยนะคะดูจากพลังงานต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขาเหมือนตั้งใจจริงนะเหมือนตั้งใจจริงเหมือนเอาจริงเหมือนเอาจังนะเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปให้ได้เพื่อที่จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณดูเขาจริงจังดูเขาจริงใจนะเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะจริงจังจริงใจกับคุณอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะขอขยายหน่อยเขาจริงจังจริงใจจริงๆใช่ไหมรู้สึกอย่างไร ดูจากพลังงานเออจริงจังจริงใจจริงๆนะนะจริงจังแล้วก็จริงใจจริงๆนะแล้วดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขาน่าจะพยายามจะทำให้คุณเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวเขาด้วยนะทุกๆครั้งที่คุยกันเขาน่าจะพยายาม อาจจะพิสูจน์ตัวเองทั้งคำพูดการกระทำเพื่อให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขานะดูจากพลังงานเขากำลังพยายามจะทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือว่ามีความมั่นคงนะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อสิ่งที่เขาทำตอนนี้คือเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองแล้วก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นไปในทิศทางที่ดีสุดท้ายแล้วขออีกหนึ่งใบละกันเป็นการ confirm ดูจากพลังงานเออจริงๆแหละนะเขามีความกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์แสดงว่าเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเขาจริงจังจริงใจไหมเอาจริงๆเขาจริงจังและจริงใจถ้าเขาไม่จริงจังไม่จริงใจเขาไม่เครียดหนักขนาดนี้หรอกเพราะว่าเขาก็กลัวไม่ใช่แค่คุณกลัวเขาก็กลัวเขาก็กังวลว่าการทุ่มเทครั้งเนี้ยนะ การลงทุนครั้งเนี้ยมันจะเสี่ยงหรือเปล่าเขาก็มีความกังวลใจเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเขาจริงจังจริงใจหรือเปล่าโอ้โหต้องบอกเลยจริงจังและจริงใจสุดๆไปเลยเพราะเขามองว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีมากๆในชีวิตของเขาเป็นคนที่ดีมากๆในชีวิตเขาและเขาอยากจะทำให้มันดีที่สุดเพราะฉะนั้นเขาจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆนะคะใครได้